เล่นเกมกัน My friend
เล่นเกมกัน My friend เย
เย้
้
ฮัลโหล My friend ทุกคน วันนี้ Pakapun อยู่ใน map blade ball ในช่วงใหม่เล่นเกมกัน My friend กติกาวันนี้ใครชนะ 5 ครั้งก่อนคนนั้นเป็นราชา blade ball EP1 โอเค ไปเจอกันใน map เลย โอเค ตาที่ 1 เริ่มต้นขึ้นแล้วนะ มาเลยมาเลยดูกันว่าใครจะเป็นแชมป์ blade ball ครั้งที่ 1 เอ้ย มา เอาแล้วดวลกันแล้วครับดวลกันเฮ้ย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 ทำไมเป็นอย่างเงี้ยอ๋อโดนไปแล้วโดนไปแล้ว ไปดิมาตาที่ 1 ใครจะชนะมาเลย
มันเลยใบชา
มา
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังหรอกยังหรอก เออเอาแล้วเอาแล้ว เหลือ Pakapun แล้วเว้ยใครจะชนะมาเปิดเกมบุกเลย บุกเลยตอนนี้บุกโอ้ยตาที่ 1คุณชนะไปทุกคนโอ้โหเอาใครชนะ5ตาก่อนคุณชนะ1แล้วปุนได้1แล้วนะ ต่อไปต้องเป็นป๋าบ้างอะ
มา
<laughs> โอ้ย มา
มาเริ่ม
ตาที่ 2เออไปอีกแล้วใครอะโดนก่อนอีกแล้ว <laughs> เมื่อกี้ใครอะโดนแล้วอะเออ
ไม่รู้มองไม่ทัน
มา FC เปล่าเพื่อนเปล่า
จะทีวีแมน
มา เลยมาเลย ยัง เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ
มาอีก
เฮ้ย
มาอีก
โอ้โหเรียบร้อยเลยป๋าโอ้ย
ป้าโดนหนูเชือด
โอ้โห โถ่เอ้ยอันนี้เพื่อนนะเพื่อนเราทีวีแมนเอาเรียบร้อยเอาแล้วตอนนี้เหลือใครกับใครตอนนี้ไบซ่า
เจ็บ
ดวลกับแทนคุณนะอุ้ยเจ็กไบดวลกับแทนคุณปุนโอ้โหเรียบร้อยโอ้ ตาที่ 2แทนคุณชนะไป ตอนนี้แทนคุณ1นปุน1ยังไม่ชนะทักตาเลยตั้งแต่เล่นมาเลย <laughs> เอออันนี้ทีมแมนแม่ FC เราเอง มาตาที่ 3เริ่มต้นไปเลยลุยพวก เอาแล้วเอาแล้ว มาดิมาดิ เฮ้ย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 อ้าวไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง
หนูว่ากดผิดจังหวะ
อ้าวปุนไปแล้วเออไปรอรอบหน้าเลยไอ้หนู เฮ้ยบอลไม่มาหาพาเลยว่ะพาสบายมากเลยตอนนี้ เหมือนกับว่ายืนเฉยๆจะชนะเลยตอนนี้ เอาแล้วยังไง
แต่ถ้าดวลกับเฮียเฮียตาย
เออมาดิมาดิอ้าวเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ดวลกับเฮีย หนูคิดว่าดวลกับเฮียปาตายแน่เลยอะ
สงสัยอ่ะมันก็ไม่แน่เสมอไปหรอก
นั่นแหละ
นี่ไง
เอาเข้าดวลเข้าดวลเข้าดวล
นี่ไง นี่ไงโอ้โหเป็นไง
1-1-1
ป๋าชนะเว้ยเอ้ยชนะแล้ว
ตอนนี้3คนมีอยู่1คน3คนที่ได้1คือหนูเฮียแล้วก็ป๊าป๊า
เออเป็นไงคนละ
แต่ไบซ่ากับ
คะแนน
ทีวีแมนไม่ได้
เอ้ยไบซ่าเอาหน่อยเว้ยไบซ่าเอาหน่อย
มาคราวนี้หนูจะ2ให้ได้เลย
<laughs> เออป๋าได้หนึ่งแล้วเว้ย
ดีใจไหม
ดีใจชนะครั้งแรกมา ดิมาดิมาดิ อยากโอ้โหเรียบร้อยกดไม่ทันโอ้โห
สบายสบายอ่ะไม่มีคน ดวนใช่ไหม
ไปเลยลุยเลย
แทน
เอา ไหนอ่ะอยู่ไหน
เฮียใช้ skill หายตัว
อ๋อเฮียใช้ skill หายตัวเหรอเฮ้ยหายตัวได้เอาเรียบร้อย <laughs> เอาแล้วตอนนี้ ยังไงโอ้โหเอาแล้วคุณใส่เดียวกับแทนคุณนะ ยังไงครับ ลุยเลยลุยเลยลุยเลยเอาแล้วยังไงเปิดเกมไหมเปิดเกมไหม
ใช่
เอาลุยเอาโหแทนคุณได้สองแล้วจ้าเฮ้ยก็เจ๋งก็เจ๋ง เอาแล้วตอนนี้แทนคุณ2ปูน1ป้า1นะ มา ใครถึง5ก่อนนั้นชนะ หรือมันเป็นเพอกระทะปลามันไม่โหดอะปูน
ไม่รู้
โอ้ดาบปูนนี้โคตรเท่เลยนะ ดาบแบบเรืองแสงเลย เอาแล้วเอาป้าเปิดเกมอีกแล้วมาป้าคนแรกป้าคนแรกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมัน โอ้โหอยู่ดีมันก็กดบล็อกเองอ่ะ เอาไอ้แกะปะโถเอ้ย โอ้ เอาใจช่วยเอาใจช่วยเอาใจช่วย
เอาช่วยใครหนูตายแล้ว
เอาเชียร์ FC แล้วกันเชียร์ FC เอาตอนนี้ FC กับแทนคุณนะตอนนี้ ยังไง เอาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้แทนคุณ3แล้วแทนคุณ2 2 2ไง
สมชื่อแล้วใช่
เออตอนนี้แทนคุณ3นับปูน1ป้า1นะอ้าว เฮ้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย ไม่แน่นะเฮียอาจจะเป็นแชมป์ก็ได้ครั้งแรก
ไม่รู้
เอามา
แบบเดิมนี่นะ
ลุยเลยพวก มาแล้วครับตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเว้ยมาเว้ยเอ้ยอีกแล้วเฮ้ยทำไมมันถึงบล็อกขึ้นเองนะ โอ้ตายอีกแล้วโอ้ไม่โดนเหรอโถ่เอ้ยตายอีกแล้วไม่ทันได้กดเลย เอาโอ้โหยังไง
ไปซาทุ
เอ้ยไบซ่ายังไงอุ้ยไบซ่าเอาเลยเว้ยเอาเริ่มตีโดนแล้วไบซ่า <laughs> เฮ้ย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 เอาเฮ้ยเอา
เฮียใช้ skill หายไอ้เฮียขี้โกง
แพ้เริ่มงองแงแล้ว เอาเว้ยเอาเว้ย เออแทนคุณ4แล้วเฮ้ยเอาจะมีคนหยุดแทนคุณได้ไหมเนี่ย เอาแล้วนะถ้าเกิดแทนคุณอีกครั้งหนึ่งแทนคุณเป็นแชมป์เลยนะ เอาไงเอาไงเออ
I L
รอบตัดสินรอบตัดสินถ้าเกิดว่าตานี้แทนคุณได้นี่เป็นแชมป์เลยนะ เฮ้ยแต่อย่างน้อยป้าก็ได้หนึ่งนะถือว่าไม่อับอายนะอย่างน้อยก็มีชนะบ้าง <laughs> เออดีไง เอาไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งใบซ่าไปก่อนแล้ว
หนูต้อง ดวลกับ
เอายังเอ้ย
เฮียตายสักที
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราเป็นชาติละ
นี่ไงเอามา
ไม่ตายตอนนี้หรอก
นี่ นี่มาดิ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 โอ้โห เอาปุนดวลเดี่ยวกับ FC แล้วครับตอนนี้ยังไงครับ FC ชนะเว้ย เอาตอนนี้ทีวีแมนได้หนึ่งเอาทีวีแมนหนึ่งปลาหนึ่งปุนหนึ่งแทนคุณสี่โอ้โหโคตรฉีกเลย <laughs> แทนคุณจะได้อีกครั้งเดียวเท่านั้นนะ
แต่ต้อง
ปุนแต่มันมีคนนึงอ่ะยังไม่เคยได้อะไรกับเขาเลยเนี่ย
ไบซ่า
<laughs> เอามาต่อเลยต่อเลย ฮึบยังไงยังไง นี่ไง นี่ เรียบร้อยอีกแล้ว <laughs> มาดิ มาดิมาดิ เอา ไป ยังไง
หลอกให้เฮียตายเร็วๆ
ดีดีดีเออเออเออ
นี่เล่นกัน3 คนใช่ไหม
เออ เอา
เฮียใช้ skill หายตัว
เออคิวหายตัวมันเป็นไงอ่ะ ทำให้ตีไม่โดนเหรอ
E L
นี่ นี่
E L
นี่ มาใส่กับ FC มาดิมาดิ เอาเรียบร้อยโอ้ห้าตาเรียบร้อยสรุปแทนคุณชนะไป เย้ทุกคนและนี่คือผู้ชนะการแข่งขันอ้าวเฮ้ยไปซะแล้ว <laughs> กำลังจะรีวิวไปซะแล้วเดี๋ยวเอ้ยอยู่ไหนวะ <laughs> อยู่เฉยๆดิ
No ability
หยุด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 อ้าวเอาแล้วทุกคนนี่คือโฉมหน้าผู้ชนะการแข่งขัน blade ball EP ที่1นะนี่แทนคุณ332หือหล่อด้วยโถเอ้ยโอเควันนี้คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะเพื่อนๆคนไหนอยากเล่นเกมกับป๊ากับปุณนะคอมเมนต์ไว้เลยเพิ่มเพื่อนไว้เลยทุกคนชื่อป๊าชื่อเดียวกันกับชื่อช่องนะแล้วเดี๋ยวป๊าเข้าไปรับนะ
ส่วนหนูชื่อว่าโกคูคี223
ของปุณโกคูคี223เนาะ
จะพิมพ์ยากหน่อย
จะพิมพ์ยากนิดนึง <laughs> ไม่ยากหรอกง่ายๆโอเคแล้วเดี๋ยวจะเล่นกันวันไหนอีกทีเดี๋ยวป๊าโพสต์ไว้นะใครยังไม่ได้กดถูกใจกดติดตามกดไว้นะจะได้ไม่พลาดว่าป๊าจะเล่นกันวันไหนกันนะโอเคนะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย